นะครับคุณขจิตรชัยนิคมนะครับสสเพื่อไทยอุดรธานีนะครับตอนนี้สัญญาณน่าจะพร้อมแล้วเรียนเชิญฮะ
อา ครับ คุณขจิตมาแล้วคุณขจิตสวัสดีครับ
คุณขจิตรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณขจิตรเนี่ยเอายังไงเนี่ยฮะทำไมอยู่ดีเพื่อไทยโอ้โหกลายเป็นว่าไปเวทีใหญ่ที่อุดรธานีมันมีความน่ากังวลในพื้นที่หรืออย่างไร
อ๋อ เรื่องนี้มันถ้าใครเข้าใจ ยุทธศาสตร์การทำการเมืองมันแล้วแต่คนคิด
อืม
แต่ว่าผมเนี่ย ผมไม่เคยไปพื้นที่ที่ไม่ดีก่อนเลยนะ
อืม
เวลาทำการเมืองนี่ หรือว่าศาสตร์ของพระพุทธเจ้า เขาบอกว่า บัวนี่เอาให้ไปทำกับบัวที่พ้นน้ำก่อน ถูกไหม เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ผมในทางการเมืองผมไม่เคยไปในถิ่นที่ไม่ดีก่อนเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไปในที่ที่เรามั่นใจ เป็นฐานที่มั่นเป็นอะไรเพื่อให้เกิดกระแสเพื่อให้ ได้มั่นใจว่า ฐานที่มั่นเรายังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการมาที่อุดรไม่ใช่ข้อวิตกว่าเขตผมหรือเขตสสอนันต์
อืม
จะมีศึกหนักที่จริงเขตสองเขตมันหนักอยู่แล้วในครั้งที่แล้ว
ครับ
ก็เขต
อืม
อืม
สองเขตนี่แหละต่อสู้หนักที่สุด แล้วเขตผมนี่หนักมาตลอด หนักตั้งแต่ตอนคู่ต่อสู้ไม่ใช่คุณโชคเสมอ แต่เป็นอีกท่านหนึ่ง
เออ
ถูกไหม
ครับ
อืม
ก็มันก็หนักมาตลอดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ว่าเพื่อไทยวิตกสองเขตนี้ถึงมาเปิดที่นี่ ผมยืนยันว่าไม่ใช่
อืม
แต่ว่าเพื่อไทยมั่นใจว่าที่นี่คือฐานที่มั่น
ครับ
อืม
เป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดง
อืม
เป็นเมืองหลวงของอีสานเป็นอะไรเนี่ย เรายังคงมีความเชื่ออย่างนี้ แล้วเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนอุดรธานีเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ใช่ไปตามกระแส อย่าง มีคนที่ยังไม่เป็นผู้แทน อยากเป็นผู้แทนก็เป็นเรื่องปกตินะ ที่เขาลงพื้นที่ แต่ผมเป็นผู้แทนเนี่ย ท่านก็รู้นี่ บทบาทในสภาผมเป็นยังไง
ครับ
ถูกไหมทั้งทั่วประเทศเขารู้แล้วคนอุดรก็รู้
อืม ครับ
อืม
แล้วก็เวลานี้ เวลาประชุมนี่ ท่านชวนก็ประชุมอังคารพุธพฤหัสศุกร์ แล้วพรรคต้องประชุมวันจันทร์ วันศุกร์ผมก็ลงพื้นที่ ลงพื้นที่ก็อยู่สำนักงานทุ่งฝนตอนเช้ารอรับประชาชน
อืม
ประชาชนที่มีเดือดร้อนก็มาพบได้ปกติ ยกเว้น พอตอนกลางวันผมก็ไปที่สำนักงานพิบูลรักษ์ พอตอนบ่ายสามก็อยู่สำนักงานอำเภอสร้างคอม
อืม
แล้ววันอาทิตย์ทั้งวันก็อยู่สำนักงานบ้านดุง
อืม
คนที่เข้าเดือดร้อน คนที่เดือดร้อนเรื่องที่ดินเรื่องแรงงาน เรื่องลูกหลานไม่มีที่เรียนก็ลองไปถามเขาดู ว่าเจอสสขจิตไหม เพราะ7 วันนี่7วันลงไปสำนักงานพบประชาชนที่หนึ่งผมว่าถามว่ามีที่ไหน
อืม ครับ
ก็บางทีสสที่เคยเป็นด้วยกันก่อนๆนู่นก็บอกว่าโอ้ยสสขจิตนี่ ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกไปนั่งให้ชาวบ้านมาขอตังค์ แต่ผมไม่ได้คิดว่าชาวบ้านมาขอตังค์ผมไม่มีตังค์เยอะ
อืม
แต่ผมคิดว่าผมมีความรู้ความสามารถที่จะแก้ปัญหาได้
อืม
ญาติพี่น้องก็เสียชีวิตอยู่ต่างประเทศกี่รายอ่ะ
ครับ
ที่ผมช่วยเหลือให้กลับมา เยอะแยะไปหมด
อืม
ทั้งพิบูลรักษ์บ้านดุงทุ่งฝนและอำเภอสร้างคอม
ครับ
ถ้าอย่างนี้มันก็อาจจะที่บอกว่าผมไม่ลงพื้นที่นี่ มันไม่ใช่เรื่องไม่จริงเรื่องจริง
เออ
ไม่ได้ลงเท่าสมัยก่อนเพราะอะไรเพราะหนึ่งการประชุมสภาถี่ขึ้น
อืม
สองมันเป็นโควิดไง
อืม
โควิดมันเพิ่งซาไปนี่ตอนนี้มัน
อืม
อนุญาตให้เปิดแมสได้บ้าง
อืม
หลายคนในที่ชุมชนยังติดแมสอยู่
อืม
ก็ผมคิดว่าพี่น้องชาวอุดรธานีหรือชาวอำเภอบ้านดุงทุ่งฝนพิบูลรักษ์สร้างคอม
อืม อืม
คนที่ส่วนที่เป็นแฟนหรือเป็นคนที่เคยเลือกผมก็ยังเข้าใจและมั่นใจ ส่วนคนที่ยังไม่เคยเลือกเขาก็ไม่เลือกก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
คนไม่เลือกเขาส่งเสียง
อืม
ดังหน่อยเพราะเขาส่งเสียงอยู่ทุกวันก็เป็นเรื่องปกติ ผมไม่ตื่นเต้นเร้าใจอะไรเป็นเรื่องปกติ
อืมครับ อ๋อแสดงว่าคุณขจิตแสดงว่าคุณขจิตยังมั่นใจในฐานเสียงตัวเองนะในบ้านดุงนี้ยังมั่นใจนะว่ายังไงตัวเองไปได้แน่ๆไม่มีปัญหา
มั่นใจ มั่นใจ
อา
มีปัญหาสิการต่อสู้ทุกครั้งมีปัญหามีประเด็นมีอะไรต้องแก้ไขก็บอกแล้วว่าการต่อสู้หนัก
อ้าว
ครั้งนี้ก็จะหนักกว่าครั้งที่แล้ว
ว้าว
เพราะอะไรไหมฮะ
โอ้
เพราะว่าคนที่เคยต่อสู้ได้ลำดับสองเขาเปลี่ยนพรรค
ครับ อ๋อ
อืม
ก็ในสายตาประชาชนอันนี้เราไม่ได้พูดนะ
อืม
เราไม่ได้พูดเองเราไม่ได้เชียร์แต่ว่าในสายตาประชาชนเขาบอกว่า
ครับ อืม
พรรคที่เขาย้ายไปมันดูดีขึ้น ก็
อ๋อ
ไม่รู้ว่าดีขึ้นแค่ไหน นะประชาชนจะให้การสนับสนุนแค่ไหน เราไม่รู้แต่เรามั่นใจในพรรคเพื่อไทยมั่นใจในนโยบายมั่นใจในผู้บริหารมั่นใจในองค์คาพยพทั้งหมดของพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
แล้วมั่นใจว่าประชาชนชาวอุดรธานีเนี่ย ทำการเมืองก้าวหน้า
อืม
การเมืองก้าวหน้าหมายความว่ารู้ว่า กำลังแข่งกับอะไร เพื่อไทยกำลังแข่งกับอำนาจมืดอำนาจ
อืม
ภายนอกภายในอำนาจมืดอำนาจแจ้งอำนาจลึกลับทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
เข้าใจการเมืองผมเข้าใจว่าผมเชื่อมั่นและเข้าใจว่าพี่น้องอีสานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งทุกจังหวัดเข้าใจการเมือง
ครับ
ผมจากอุดรถูกขอร้องไปลงมหาสารคามเนี่ย เชื่อไหมตอนนั้นมันมีอยู่500กว่าหมู่บ้าน
อ้อ
ผมไปติดป้ายบ้านสุดท้ายพรุ่งนี้ก็เลือกตั้ง ผมได้เพราะความแข็งแกร่งทางการเมืองของประชาชน
อา
อืม
ครับ ครับ
อืม
ผมเคารพประชาชนคนอีสานมาก เวลานี้ว่าการเมืองเขาหนึ่งเขาไม่ได้เหมือนคนที่ไม่เข้าใจการเมืองหรอก
ครับ
คำว่าไม่เข้าใจการเมืองก็ยังคิดว่าพรรคเพื่อไทยซื้อเสียงมาถึงได้
อืม
โอ้โห
อืม
วันนั้นมันต้องลงไปดูจริงๆไม่มีซื้อเสียงสักบาท
ครับ อืม
แล้วก็ชนะท่วมท้นมาชนะก็ชนะเงิน
อืม ครับ
เงินคู่ต่อสู้ลงไปเป็นกระดานกระดาน ประชาชนยังฝ่ามาได้
อา
ในครั้งที่ผมต่อสู้กับคนที่เขาใช้เงินเยอะมากนี่นะ
ครับ
ผมประชุม ครั้งสุดท้ายของผู้หาเสียงเขาวิตกว่าผมจะแพ้ ผมก็บอกว่าเอาละ ถ้าประชาชนจะเลือกเพราะคนที่ใช้เงินมาก แล้วเข้าไปกอบโกยมากๆเราก็ต้องเคารพประชาชนนะ แต่ถ้าประชาชนจะเลือกเป็นผู้แทนเลือกคนที่ไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาเขาก็ต้องเลือกผม
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
เรารอดูวันพรุ่งนี้ แล้วในที่สุดผมก็ชนะหลายหมื่น ครั้งนี้ผมก็มั่นใจ
ครับ
ผมไม่เคยสูญเสียความมั่นใจ
อืม
ในการต่อสู้ทางการเมืองและผมไม่เคยดูถูกประชาชน
ครับ อืม ครับคุณขจิต
อาจจะ เป็นจริงอยู่ที่คำวิพากษ์วิจารณ์ว่าลงพื้นที่น้อยกว่าเดิมอันนี้ใช่
ครับ อืม
เพราะเงื่อนไขของโควิดและเงื่อนไขของการประชุมสภาที่มันถี่มากขึ้น
อืม
แล้วก็รับรู้อยู่แล้วว่าคนสสขจิตชัยนิคมก็ได้รับมอบประเด็นจากพรรค
ครับ
ในการดูแลสภาในการเป็นผู้นำในการอภิปราย แม้แต่ในครั้งนี้สุดท้ายนี่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
อืม
ผมก็ได้รับมอบหมายว่าให้ดูแลเป็นหัวหน้าทีม ดูแลการอภิปรายพระราชบัญญัติการศึกษา
อืม
แล้วพระราชบัญญัติกัญชา กัญชงผมก็เป็นกรรมาธิการร่าง
ครับ
ก็ทุกคนก็เห็นพระราชบัญญัติปฏิรูปตำรวจพระราชบัญญัติประชามติอะไรที่สำคัญสำคัญ
อืม
ผมก็เป็นตัวแทนพรรคเข้าไปดูแลกฎหมาย ผมดูแลกฎหมายนี่ผมเคยพูดให้ฟังว่าสสขจิตไทยนิคมไปเช็คดูเลย เป็นคนร่างกฎหมายมากที่สุด ในสภาไม่
อืม ครับ
ละเว้นว่าใครไปหามาเทียบเลย แล้วเว
ครับ คุณ ครับ
ลาทำกฎหมายก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน อันนี้คือสิ่งที่ผมยืนยัน
อา ครับ สรุปว่าเอาอย่างงี้ คุณขจิตไปต่อแน่นะ เป็นลงสมัครแน่นอน ไม่มีเปลี่ยนตัวอะไรแล้วในเขตคุณขจิต
แน่นอนแน่นอนไม่มีเปลี่ยน และก็ไม่มีวิตก ว่าจะแพ้
อืม ครับ
อ๋อ
ครับแล้วไอ้กระแสข่าวที่บอกว่าพรรคอยากจะได้คนรุ่นใหม่เข้ามาเพื่อเรียกกระแสคนรุ่นใหม่มันยังไงครับ
ครับ พรรคอยากได้คนรุ่นใหม่เข้ามาเรื่องจริง แต่ว่าในขณะเดียวกันพรรคก็ยังเอาคนที่มีประสบการณ์
อืม
และก็ในเขตไหนที่เขามีลูกมีหลานที่จะถ่ายทอด
อืม
เขาก็ให้เราเลือก แต่ในเขตผมไม่เคยมีพรรคพูดเพราะผมก็หนึ่งลูกก็ยังไม่พร้อมที่จะทำงานการเมือง
อืม
แล้วญาติ
อืม
ก็ไม่พร้อมผมก็ไม่ได้เตรียมใคร แต่ว่าถ้าสมัยหน้าแล้วไม่แน่
อืม
แต่ว่าสมัยนี้ผมก็ยังลงต่อสู้ในเวที แล้วก็มั่นใจพี่น้องประชาชนจะให้ความ มั่นใจแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่มีบางส่วน อาจจะไขว้เขวไปบ้าง ในสุดท้ายท่านก็จะเข้าใจ
อืม
ว่าผมกำลังทำอะไรผมเคารพประชาชนไหมผมทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าทั้งในทั้งนอกเวทีแล้วสุดท้าย
อืม อืม
เมื่อมาเบียดน้ำหนักกันแล้วในเขตเลือกตั้งนี้ ถามว่าจะเลือกคนดีไหมจะเลือกคนดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็คิดว่าน่าจะออกผมนะไม่ได้เข้าข้างตัวเอง ขอบคุณครับ
อืม
อืม ครับ
ไม่กังวลคู่แข่งไม่กังวลคู่แข่ง
คู่แข่งถ้าพูดว่าเขาดีขึ้นไหมถ้าเทียบ เขาน่าจะดีขึ้น
อืม อืม
ก็ต้อง ต่อสู้หนักก็บอกแล้วไงว่าหนักกว่าเดิมหนักกว่าครั้งที่แล้ว
อืม โอเค ครับ ครับสรุปอย่างนี้ได้ไหมคุณขจิตคำถามสุดท้ายแล้วแลนด์สไลด์ไหมรอบนี้อุดรธานี
ครับ อุดรธานียังรักษาได้ทุกเขต แลนสไลด์ไม่มีใครที่จะเจาะได้
ทุกเขต
ถึงแม้ว่าคนที่บอกว่ากระแสดีมาแต่ว่าสุดท้าย
อืม
ก็ไม่ได้อยู่พรรคเดียวกันแล้วนี่ ประชาชนก็เข้าใจสิ ถ้าเลือกเพื่อไทยไม่เกิน250หรือไม่มากที่สุด จะได้
อืม
มีโอกาสจะตั้งรัฐบาลไหมล่ะไม่ใช่แบ่งไปพรรคเล็กพรรคเกิดใหม่ แล้วเวลานับเขานับให้เราไหมล่ะเขาก็ไม่นับ
อืม อืม อืม
เสียไปที่นั่งเดียวก็สูญเสียแล้ว
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็ผมก็ยังมั่นใจ แล้วก็อุดรธานีก็ยังมั่นใจว่าชนะทุกเขต
อืม ครับ
ผมมั่นใจในพี่น้องประชาชนนะผมไม่ได้มั่นใจว่าผมคิดเอง พี่น้องประชาชนมหาสารคามก็ตามอุดรก็ตามหรือจังหวัดใกล้เคียง
อืม
ร้อยเอ็ดขอนแก่นกาฬสินธุ์อะไร ยืนยัน อย่างนี้ทั้งนั้นแล้วการเมืองของคนอีสานนะคนอีสานก้าวหน้ามากนะ
อืม ครับ
ก้าวหน้ากว่านักการเมือง หลายคน จำไว้ด้วยประชาชนคนอุดรคนอีสานก้าวหน้ามาก
โอ ครับ อืม
ไม่มีหรอก ไอ้คิด คิดได้บอกอ้าวพรรคจะเลือกคนนี้พรรคจะเลือกพรรคนี้คนจะเลือกคนนี้ไม่เลือกพรรคเดียวกัน
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ย เขารู้ ว่าถ้าไม่เลือกเพื่อไทยก็เสียคะแนนก็แพ้ ถ้าไม่เลือกผู้สมัครก็ไม่ได้ไปยกมือ
อืม อืม
นี่เขารู้ทำไมคิดว่าประชาชนเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยเขาสั่งสอนนักการเมืองมามากแล้ว เพราะฉะนั้น
ครับ ครับอืม
คนที่ออกจากเพื่อไทยไปไม่ว่าเป็นใคร แล้วจะรู้สึกว่าเวลาเลือกตั้งมาการเมืองโดยเฉพาะมาที่อีสานนะ
อืม อา
พี่น้องประชาชนจะทำให้รู้สึกเอง ว่าคุณจะไปได้ระดับไหนยังไงขอบคุณครับ
โอ้ ครับ ครับทิ้งท้ายนิดเดียวนิดเดียวทิ้งท้ายนิดเดียวถามตรงๆไม่ได้มีอะไร
อืม
ได้
อึดอัดใจกับพรรคนะไม่ได้มีอะไรอึดอัดใจกับพรรคนะ
ไม่มี
ไม่ได้ไม่มีนะทำสบายใจทำงานกับเพื่อไทยไปต่อ
ไม่มี สบายใจไม่มี
โอเค โอเคโอเค
แล้วก็เรื่องที่ท่าน ผมชมอยู่เรื่องแต่ละคนออกไปอะไรคนคงมีเหตุมีปัจจัย
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอย่างคนบางคนมาเพราะใครอ่ะเพราะผู้ใหญ่
อืม
แต่พฤติกรรมของผู้ใหญ่มันเสียเขาอาจจะได้รับผลกระทบด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจ
อ๋อ ครับ
มีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้นแล้ว
ครับ
การบริหารเพื่อไทยหรือผู้บริหารเพื่อไทยเนี่ยก่อนจะตัดสินใจอะไรมีโพลมีสำรวจแล้วพื้นที่ชัดเจน
อืม อืม
ชัดเจน
อืม
อืม ครับครับโอเคคุณขจิตวันนี้ขอบคุณมากที่มาคุยกันครับเดี๋ยวมีโอกาสได้คุย
ครับ
ครับ
กันอีกครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อ่ะนี่ครับชี้แจงแล้วคุณขจิตบอกว่า ก็ ข้อที่เราตั้งข้อสังเกตกันหรือว่าที่มีรายงานกันนะครับว่า คุณขจิตลงพื้นที่น้อยความนิยมคุณขจิตบอกว่าลงพื้นที่ไม่เยอะเหมือนก่อนจริงเพราะว่ามันมีเรื่องของประชุมสภาที่มันเยอะขึ้นงานสภาที่เยอะขึ้นนะฮะเรื่องของโควิดที่มันมีก่อนหน้านี้ด้วยก็จริงแต่ว่ายังมั่นใจยังยืนยันว่าฐานเสียงตัวเองเนี่ยนะครับเท่าที่ประเมินกันแล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีปัญหา ไปต่อได้นะครับแล้วก็
อืม
ประเด็นหนึ่งที่มีการคุยกันว่าคนรุ่นใหม่มีความพยายามที่ของพรรคจะเอาคนรุ่นใหม่เข้ามา คุณขจิตก็บอกว่าจริงแต่ว่ารอบนี้มันก็ในพื้นที่ของคุณขจิตเองก็อาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับก็ขอ
อืม
สู้ตรงส่วนนี้ก่อนนะสำหรับคุณขจิตกับเพื่อไทยแล้วก็ ในพื้นที่ของอุดรธานี นะครับแล้วก็ยืนยันว่าคู่แข่งรอบนี้เขามาดีเขาดีขึ้นสู้กันหนักแน่ๆ
อืม ครับ
นี่ฮะก็เป็น
เป็น ฟัง
ที่คุยกันวันนี้
จากปากคุณขจิตนะฮะ ไม่มีใครมาลงแทนนะฮะยังลงอยู่ลูกก็ยังไม่พร้อมในสมัยหน้าไม่แน่นะฮะ <chuckles> อ่ะ
ครับ นี่ฮะก็ชี้แจงความชัดเจนไปนะให้เจ้าตัวชี้แจงเองครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ